สวัสดีค่ะ แม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ ตามสัญญาว่าจะสอนสานดอกไม้อย่างนี้นะคะ จากเส้นลวดแบบนี้ค่ะ ตัดยาว 30 เซนนะคะ 5 เส้นสำหรับ 1 กลีบ เสร็จแล้วเส้นแรกก็มาพับครึ่งอย่างนี้นะคะ เส้นที่สองสอดไว้ตรงกลาง กะให้สองข้างเท่ากันนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเส้นข้างล่างขึ้นมา เอาเส้นอีสานเข้าไปนะคะ กะให้สองข้างเท่ากันค่ะ นะคะ ดูเส้นที่ เส้นนี้มันอยู่ข้างล่าง เราปัดขึ้นมาข้างบนนะคะ ปัดขึ้นมาข้างบน เสร็จแล้วนี่อยู่ข้างบนแล้วเราก็ปัดไปข้างล่าง พับให้มุมได้สวยๆ นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เป็นมุมสวยๆ ตรงนี้นะคะ ดูสองข้างให้เท่ากันค่ะ ต่อไป เราก็จะเอาเส้นที่อยู่ข้างล่างปัดขึ้นมาข้างบนนะคะ นี่นะคะ สับวางกันอย่างนี้ ตอนนี้จะได้ข้างบนสองเส้น ข้างล่างสองเส้น และเส้นสานอีกนะคะ ต่อไปเอาเส้นต่อไปมาใส่เข้าไปตรงนี้ สานเข้าไปตรงนี้นะคะ สานเข้าไปตรงนี้ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับทางนี้ขึ้นมาข้างบน เสร็จแล้วอันนี้เส้นนี้มันอยู่ด้านบน เราก็พับลงข้างล่างอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ลักษณะเป็นกลีบอย่างนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเราก็เอาเส้นข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้จะมีเส้นข้างบนสามเส้น ข้างล่างสามเส้น และมีเส้นอีกหนึ่งเส้นนะคะ เส้นสุดท้ายมาใส่ค่ะ ใส่สานเข้าไป นะคะ สานเข้าไป จัดระเบียบให้มันอยู่เรียงกันดีๆนะคะ นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จับตรงนี้ พับมุม ขึ้นมาข้างบน มีพับลงข้างล่าง จับมุมให้ได้สวยๆนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดัด อย่างนี้ นะคะมันก็จะได้เป็นกลีบดอกไม้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเส้นสุดท้ายเราก็พับ นี่พับขึ้นข้างบนนะนี่พับลงข้างล่าง นะคะ ก็จะได้ ทางซ้าย5เส้นนะคะ จับเรียงกัน ทางขวาก็5เส้นเรียงกันมา เสร็จแล้วเราก็จะได้ กลีบดอกไม้แบบนี้นะคะ ดัดให้มันงอนๆนี่นะคะ ได้กลีบดอกไม้เป็นแบบนี้ กดให้มัน หักดีๆนะคะ ทำอย่างนี้5อันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาที่ของเดิมเนี่ยมาวัด นี่นะคะ ให้มัน ยาวเท่ากันแล้วก็จะทำการมัด ใช้ลวดนี่ประมาณ 3-4 นิ้วนะคะ นี่นะคะ เอามันมามัด วัดตรงนี้ให้เท่ากันนะคะ วัดตรงมัดเนี่ยให้เท่ากัน มัดให้แน่นค่ะ มัดให้แน่น พอมันแน่นแล้วอย่างนี้นะคะ เอาเส้น 1,000ลงข้างล่างค่ะ เส้น1,000ลงข้างล่าง นะคะอย่างนี้นะคะ เนี่ย อีกเส้นหนึ่งแล้วก็ทำงองอ นะคะ งอเข้าไป ให้มันเป็นเกสเหมือนเป็นเกสรอยู่ข้างในนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา มาเข้าช่อเข้าดอกนะคะ เข้าเป็นดอกอย่างนี้ ข้างในที่งอๆมันก็จะเป็น เหมือนเกสรดอกไม้5 เกบนะคะ เราวางเรียงกันอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็มัดนะคะ ใช้ลวดของมันเองนี่มัดก็ได้ นะคะ ค่ะ แล้วกรรไกรตัดลวดตัดนะคะ นี่เราก็จะได้ดอกไม้นะคะ แล้วก็มาจัดระเบียบ ให้มันเข้าเป็นรูปกลีบดอกไม้ดีๆ นี่ค่ะเราก็จะได้ดอกไม้สีทอง สวยงาม อย่างนี้นะคะ แล้วก็หาก้านมาใส่มัดดีๆแล้วก็พันก้าน พันก้านไม่ต้องสอนก็ได้เนาะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ดอกไม้สีทองนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็จัดเกสรให้มันเข้าที่ พอได้นะคะ ค่ะ ดอกไม้จากลวด มัดของขวัญนะคะ จะเป็นดอกไม้สีทอง เสร็จแล้วเราก็สามารถจะจัดเป็นพุ่ม อย่างนี้นะคะ พุ่มอย่างนี้นะคะ แล้วมันจะมีลวดสีเงินด้วย นะคะ ลวดสีเงินแล้วก็ทำเป็นพุ่มเงิน พุ่มเงินพุ่มทองนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ทอง พุ่มเงินค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำดอกไม้นะคะ สวัสดีค่ะ